สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องมักหมอลำนิววันนี้แอดมินสาวไอมีข่าวที่คนไทยทั้งประเทศนะคะที่ต้องรู้สึกปลื้มปิ่มแล้วก็น้ำตาคลอด้วยความภาคภูมิใจสำหรับเรื่องนี้แล้วก็เรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งที่ได้ยืนหยัดอยู่บนเวทีระดับชาติท่ามกลางสายตาผู้คนนับหมื่นและปรากฏการณ์ครั้งนี้ทุกคนขาเป็นปรากฏการณ์ที่คนไทยทั้งประเทศต้องจดจำเพราะทุกคนเมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมานะคะสี่กันยายนที่ผ่านมาณสนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีที่หลายๆคนรู้จักนะคะในนามชื่อสนามกลีบบัวมีเหตุการณ์สำคัญระดับประเทศเกิดขึ้นนั่นคือพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลคิงครับครั้งที่ห้าสิบเอ็ดแต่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 ทุกคนสิ่งที่ทำให้คนทั้งสนามตื่นเต้นไม่ใช่แค่การแข่งขันฟุตบอลค่ะเพราะครั้งนี้มีดาวดวงใหม่ที่เฉิดฉายบนเวทีที่ใหญ่ที่สุดและในชีวิตของเธอ เด็กน้อยหรือว่าสาวน้อยวัยเพียงสิบสามปีนามว่าต้นข้าวสุปรียาตาอุดมศิลปินลูกทุ่งเสียงใส ที่ได้รับเกียรติสูงสุดให้เป็นผู้ขับร้องเพลงเปิดงานในพิธีครั้งนี้เป็นพิธีประวัติศาสตร์เลยทีเดียวเธอไม่ได้มาเพียงเพราะโชคช่วยแต่เป็นการคัดเลือกอย่างเป็นทางการจากผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีและผู้ใหญ่ในพื้นที่ ทำให้เธอได้เป็นตัวแทนของคนกาญจนบุรีค่ะทุกคนคะมากกว่า เก้าแสน คนเธอคือหนึ่งที่ได้รับการคัดเลือกบนเวทีระดับชาติคุณผู้ชมคะทุกคนที่ได้ชมได้ไปชมสถานการณ์จริงเหตุการณ์จริงหรือว่าหลายๆคนได้เห็นเหตุการณ์ผ่านสื่อโซเชียลนะลองจินตนาการดูนะคะว่าสนามกีฬาที่เต็มไปด้วยแฟนบอลนับหมื่น แล้วก็มีเสียงกึกก้องทั่วสนามและตรงกลางเวทีนั้นมีสาวน้อยตัวเล็กๆคนหนึ่งใส่ชุดกีฬาไทยยืนสง่าถือไม้ด้วยมือมั่นคงร้องเพลงแรกก็ขับร้องออกมาแบบสะกดคนทั้งสนามให้เงียบลงทันทีทุกคนแม้แต่แฟนบอลต่างชาติอะค่ะที่อาจจะไม่รู้จักเธอด้วยซ้ำไปอาจจะไม่รู้จักเธอมาก่อนก็ยังปรบมือให้กับเสียงร้องอันกังวานและความมั่นใจของเธอคือต้นข้าวสุปรียานอกจากแบบคืองานนี้มันเป็นงานใหญ่ใช่ไหมคะคนก็ไปชมฟุตบอลคิงคัพนับหมื่นเลยทีเดียวแต่ต้นข้าวสุปรียามีความมั่นใจหนักแน่นปล่อยเสียงที่ก้องกังวานของน้องออกมาทำให้กดสะกดสายตาหรือว่าสะกดหูคนฟังที่อยู่ในวันนั้นอยู่ใน สนามฟุตบอลในวันนั้นนะคะทุกคนค่ะ หลังจากพิธีปิดนะคะ แฟนคลับชาวกาญจนบุรี แห่โพสต์ภาพน้องต้นข้าวบนเวที หลังจากปิดพิธีแฟนคลับแล้วก็ชาวกาญจนบุรีทุกคนค่ะ คือหลังจากจบงานนี้นะคะ และหลายคนเนี่ยพากันโพสต์รูปภาพน้องต้นข้าวบนเวทีสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว พร้อมกับข้อความที่ซาบซึ้งใจ บางคนก็บอกว่านี่คือภาพที่ทำให้เราภาคภูมิใจในบ้านเกิดที่สุด นั่นก็คือกาญจนบุรี บางคนบอกว่า เด็กสาวคนนี้มีอนาคตไกลแน่นอน บางก็แบบเข้าไปคอมเมนต์กันแบบเต็มโซเชียลไปหมด มีทั้งภาพที่น้องร้องเพลง ภาพอมยิ้ม และภาพเธอที่ยืนสง่างามบนสนามกีบบัว ทุกคนเป็นภาพที่ถ้าใครหลายๆคนได้เห็นเนี่ยก็คือโอ้โหสาวน้อยวัย สิบสาม ปี แต่มีความมั่นใจมากถึงเพียงนี้เลยเหรอ และการที่น้องต้นข้าวได้รับเกียรติครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงเพราะความสำเร็จส่วนตัวของเธอเท่านั้น แต่เป็นความภาคภูมิใจของคนจังหวัดกาญจนบุรี และของคนวงการลูกทุ่งไทยทั้งหมด เนี่ยถือได้ว่าคือการพิสูจน์ให้เห็นว่าความพยายาม ความตั้งใจและพรสวรรค์ สามารถพาเด็กสาวตัวเล็กๆคนหนึ่งก้าวสู่เวทีใหญ่ระดับโลกได้จริงๆ หลายคนเชื่อว่าเนี่ยคือต้นข้าวสุปรียาไม่มีจุดสิ้นสุดแน่นอน แต่เนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของต้นข้าว ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการศึกษา ดนตรี หรือแม้กระทั่งเส้นทางในวงการลูกทุ่งของเธอ เธอก็พร้อมจะก้าวไปด้วยความมุ่งมั่นและความกตัญญู มินพูดมาขนาดนี้แล้วนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับน้องต้นข้าวท่านไหน ที่มีโอกาสไปชมไปเชียร์น้องต้นข้าวในวันนั้นนะคะ รู้สึกยังไงสำหรับภาพบรรยากาศในวันนั้นนะคะ ฝากคอมเมนต์นะคะ มาแบบเป็นกำลังใจให้กับน้องต้นข้าวหรือว่าเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะว่าเฮ้ยความรู้สึกในวันนั้น เอฟ ซี แฟนคลับรู้สึกยังไง รู้สึกเหมือนกับชาวเน็ตหลายๆคนที่เขามีการโพสต์นะคะ มีการแสดงความคิดเห็นในสื่อโซเชียลเนี่ยจริงไหมหรือว่ายังไงแต่ที่เราเห็นนะคะที่แอดมินเห็นเนี่ยคือบอกเลยนะว่า และหลายคนเนี่ยพอเห็นภาพภาพเนี้ยไม่เชื่อว่าสาวน้อยวัยเพียง สิบสาม ปี จะมีความมั่นใจแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากถึงขนาดเนี้ย ต้นข้าวสุปรียาเป็นสาวน้อยที่มากด้วยความสามารถอันนี้คือปฏิเสธไม่ได้เลย ขนาดศิลปินในวงการหลายๆคนเนี่ยยังจ้องต้องจับตามองต้นข้าวสุปรียาและบอกว่าเป็น เอฟ ซี แฟนคลับน้อง และในเหตุการณ์ในวันนั้นทุกคนคะนอกจากต้นข้าวสุปรียาแล้วยังมีคุณก้องห้วยไร่พร้อมกับภรรยาไปให้กำลังใจเนาะ ซึ่งคุณก้องห้วยไร่เองเนี่ยก็เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงเบอร์ต้นๆของเมืองไทย แล้วก็มีเพลงที่ ระดับหลายร้อยหลายร้อยล้านวิวเลยทีเดียวนะคะ ก็ยังชื่นชมต้นข้าวสุปรียา ขนาดน้องเบลนะคะ แฟนหรือว่าภรรยาของคุณก้องห้วยไร่เนี่ย ยังบอกว่าเป็น เอฟ ซี หรือว่าเป็นแฟนคลับต้นข้าวสุปรียานะ เชียร์น้องอยู่ เฮ้ย คือแบบ ต้นข้าวสุปรียาตาอุดมเนี่ย เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ เป็นธิดาแห่งวงการลูกทุ่ง อันเนี้ยคำเนี้ยนะคะ ไม่เกินจริงจริงๆ และอย่างที่บทความนะคะ บอกเอาไว้ว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของต้นข้าวสุปรียา จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ น้องสามารถไปได้ไกลกว่านี้และยิ่งใหญ่ได้มากกว่านี้แน่นอน อันนี้แอดมินก็เชื่อว่าแบบนั้นและเช่นนั้นเดียวกันค่ะ เพราะว่าอายุแค่ สิบสาม ปี แต่มากด้วยความสามารถขนาดนี้ อนาคตเราเชื่อว่าต้นข้าวสุปรียาจะเก็บเกี่ยวความรู้ความสามารถและประสบการณ์นะคะ พัฒนาให้ตัวเองเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังได้มากกว่านี้แน่นอน ซึ่งตอนนี้นะคะและหลายคนเนี่ยก็หลงรักต้นข้าวสุปรียาด้วยเสียงเพลงอันไพเราะอันทรงพลังของน้องอยู่แล้วเนี่ย อนาคตนะคะเราคิดว่าน้องก็คงจะมีผลงานเพลงมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะได้ชื่นชมได้ฟังกันทุกวันและยิ่งทำให้น้องเนี่ยเป็นการตอกย้ำว่าชื่อเสียงของต้นข้าวสุปรียาจะไม่หยุดไว้เพียงเท่านี้แน่นอนอ่ะบอกเลยนะว่าเวทีนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแต่เพราะความสามารถต้นข้าวล้วนๆค่ะ ส่งกำลังใจให้กับต้นข้าวสุปรียานะคะ ขอให้น้องพบเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ขอให้มี เอฟ ซี แฟนคลับรักแล้วก็คอยสนับสนุนแบบนี้ตลอดไป สาวน้อยวัย สิบสาม ปีที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศภูมิใจ และก็ขอให้น้องเนี่ยนะคะ ประสบผลสำเร็จก้าวสู่อนาคตที่สดใสเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยทั้งประเทศค่ะ